สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัยเทพเทสงฆ์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายปฏิภาณธรรมโสครับ พวกเรานักศึกษาวิชาเกษตรศาสตร์ กลุ่มวิชาเอกประมงคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับสำหรับวันนี้พวกผมจะพามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อปลาเมนูอูด้งเส้นปลาครับสำหรับส่วนผสมและวิธีการมีดังนี้ครับ ส่วนผสม 1. เนื้อปลานิลบดละเอียด 400 กรัม 2. แป้งมัน 5 ช้อนโต๊ะ 3. ผงฟู 1/2 ช้อนชา 4. เกลือป่น 1 ช้อนชา และ 5. น้ำมันพืช 3 ช้อนโต๊ะครับ วิธีการทำ 1. เตรียมปลา โดยปลาที่เราเลือกใช้จะเป็นปลานิลนำมาถอดเกล็ด แล้วล้างให้สะอาด จากนั้นแล่เอาเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อ หั่นเนื้อปลาให้ได้ขนาดพอประมาณ ก่อนที่เราจะนำไปชั่งน้ำหนักตามสูตรที่เรากำหนดไว้ จากนั้นนำเนื้อปลาที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วไปชั่งให้ได้ตามปริมาณที่เราต้องการ 2. ผสมเครื่องทั้งหมดให้เข้ากัน ยกเว้นน้ำมันพืช จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดมาปั่นให้เข้ากัน แล้วนำส่วนผสมออกจากเครื่องปั่น เพื่อที่จะนำไปนวด จากนั้นนำส่วนผสมที่ปั่นเรียบร้อยแล้วมานวดให้เข้ากันประมาณ 10 นาที แล้วนำไปแช่ช่องฟรีซ 30 นาที 3. ตัดถุงขนาด 6x9 นิ้วให้แผลที่กว้างขึ้น ทาน้ำมันพืชบางๆให้ทั่วถุงพลาสติก 4. ปั้นเนื้อปลาให้เป็นก้อนและวางลงไปบนถุงพลาสติก จากนั้นนำถุงพลาสติกอีกใบที่ทาน้ำมันแล้ววางทับลงไป แล้วใช้ไม้คลึงแป้งรีดให้แบนให้ได้ขนาดและความหนาตามที่เราต้องการ 5. ตัดแบ่งขนาดแล้วลอกถุงพลาสติกออกก่อนที่จะนำไปต้มในน้ำร้อน โดยห้ามน้ำเดือดเพราะเนื้อปลาอาจจะแตกได้ ต้มประมาณ 5 นาที จากนั้นนำเนื้อปลาขึ้นมาพักในน้ำเย็น ก่อนที่จะนำเนื้อปลาไปหั่นให้เป็นเส้นตามขนาดที่เราต้องการ เป็นการเสร็จวิธีการทำอุด้งเส้นปลาครับ
สามารถนำอุด้งเส้นปลามาประกอบอาหาร ได้อาทิเช่น ยำ ส้มตำ ต้ม สลัด เป็นต้น ครับผมสำหรับกลุ่มของพวกผมนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ